สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Car Garage วันนี้ผมมาจะพาคุณมาพบกับรถสปอร์ตโคตรโหดที่กำลังทำให้ทั้งวงการสั่นสะเทือน นี่คือ สองพันยี่สิบหก Misseil Tam Argentina ซูเปอร์คาร์จากไทยที่เร็วจัดแรงจัดและราคาโคตรพีค ทำไมรถคันนี้ถึงถูกเรียกว่า ปีศาจบนล้อ ทำไมถึงเป็นคู่แข่งตัวจริงของ Ferrari และ Lamborghini และราคาเกือบ สามสิบ ล้านมันคุ้มค่าจริงไหม อยู่กับผมให้จบเพราะคลิปนี้จะทำให้คุณมองซูเปอร์คาร์เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงเอฟเฟกต์เครื่องยนต์คำราม สวัสดีครับนี่คือ Auto Car Garage แหล่งรวมความเร็วความแรงและรถใหม่สุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เรามาดูของโหดจากประเทศไทยกันครับลบ สองพันยี่สิบหก Misseil Tam Argentina รถสปอร์ตที่สร้างขึ้นเพื่อท้าชนกับซูเปอร์คาร์ยุโรปแบบไม่เกรงใจใคร แอลมันกำลังเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก เริ่มจากดีไซน์ แค่แรกเห็น Misseil Tam Argentina ก็ทำให้คุณต้องเหลียวมองดีไซน์ของมันล้ำสมัยตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เส้นสายเฉียบคมฝากระโปรงหน้าดุดันและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเหมือนสัตว์นักล่าที่พร้อมพุ่งออกไปตะครุบเหยื่อ ส่วนท้ายรถก็ไม่แพ้กันสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์และไฟท้ายที่สว่างวาบราวกับเครื่องบินเจ็ตกำลังทะยานขึ้นฟ้า สีของรถก็บาดใจมากครับมีทั้งแดง Inferno ดำ Phantom Black และรุ่น limited เขียว Emerald Pearl สำหรับนักสะสม แล้วขุมพลังล่ะ ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo หกจุดสอง ลิตรแรงม้าโหดโหด แปดร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง และอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย แค่ สองจุดสี่ วินาทีเท่านั้น เร็วกว่า Lamborghini หลายรุ่นในตลาดตอนนี้ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังมีระบบ Hybrid Boost เสริมกำลังอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าช่วยให้แซงได้ง่ายหรือโชว์บนสนามแข่งได้แบบจัดเต็ม เสียงเครื่องยนต์เมื่อกดคันเร่งคือความสุขของคนรักความเร็วโดยแท้จริง ภายในห้องโดยสาร เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับเบาะอัลกันตาร่าหนังพรีเมียม ลายคาร์บอนไฟเบอร์ และหน้าจอสัมผัส โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสี่ นิ้วคอนโซลเน้นคนขับเป็นศูนย์กลางมาพร้อมโหมดการขับขี่ Eco Sport และ Track เบาะที่โอบกระชับร่างกายเหมือนจะบอกว่า เตรียมตัวให้พร้อมมันแน่ ฟังก์ชันทันสมัยครบทั้ง Apple CarPlay Android Auto ระบบผู้ช่วยขับขี่ เอ ไอ และ Navigation เอ อาร์ ที่ฉายขึ้นบนกระจกหน้า ราคาล่ะ ในประเทศไทย สองพันยี่สิบหก Misseil Tam Argentina เปิดราคาที่ ยี่สิบแปด ล้านบาทครับ ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับมันแพงแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะความล้ำและจำนวนการผลิตที่จำกัดถือว่าท้าชนกับ Ferrari และ McLaren ได้สบายๆ รู้หรือไม่ เขาผลิตแค่ ห้าสิบ คันทั่วโลกและประเทศไทยได้โควต้าเพียง สิบห้า คันใครได้ครอบครองคือโคตรพิเศษ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ สองพันยี่สิบหก Misseil Tam Argentina คุณว่ามันเจ๋งพอจะสู้กับ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ หรือ Lamborghini Revuelto ได้ไหม คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรถโหดๆแบบนี้จาก Auto Car Garage ทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า เสียงเครื่องยนต์คำรามพร้อมเพลงจบแบบ futuristic ขีดขีดขีดจำนวนคำ เครื่องหมายตัวหนอน เก้าร้อย คำ เหมาะสำหรับคลิป หกถึงแปด นาที จัดเต็มภาษาไทยเข้าใจง่ายเหมาะกับสคริปต์พากย์ ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนี้ เพิ่มไกด์สำหรับช็อตกล้อง เช่นให้ถ่ายอะไรช่วงไหน หรือให้ทำเวอร์ชันสั้นกระชับสำหรับคลิป สาม นาทีไหมครับ หรือจะเอาสคริปต์พร้อมใส่เสียง Sound Effect B-roll แนะนำแต่ละช่วงเลย อยากให้ผมจัดสคริปต์นี้เป็นไฟล์พร้อมสำหรับพากย์ หรือเขียนเป็น storyboard พร้อมภาพประกอบให้ไหมครับ